สวัสดียามเย็นนะคะ กินข้าวแล้วก็มากินของหวานกัน มากินผลไม้หวานๆกัน นี่เลยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิว น้อยหน่าต้ามู่ใหม่ <laughs> เห็นไหมคะ ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่ตาใหญ่ค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องผสมเกสรนะคะ มันติดผลได้เอง มันติดลูกง่าย ติดลูกดกมากค่ะ ต้นอายุ 5-6 เดือนนี่ก็ได้กินแล้วนะคะ ถ้า <coughs> ดูจากคลิปที่เปิ้ลรีวิวไปรอบนั้นนะ คือไปถ่ายที่มันอยู่กับต้นเลยอะคือต้นเล็กมากอะต้นเตี้ยแค่เนี้ย ติดลูกเลยนะคะ ได้กินเลย นี่นะ เดี๋ยวจะมารีวิว เดี๋ยวดูข้างในกันนะคะ เสียงตู้เย็นดังพอดี <laughs> นี่นะคะโอ้โหเนื้อฟูมาก ผลจากผลแรกของต้นนะคะ เขาอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าเนื้อเยอะนะคะ เนื้อเยอะแล้วก็เปิ้ลไม่ได้ฉีดยานะ มันก็มีเพี้ยมีอะไรบ้างเราห่อไว้บางทีลูกค้ามาขอชิมหรือว่าเด็กๆกินนะคะ ก็จะไม่ได้แบบฉีดยาอะไรนะคะ มีเพี้ยตรงนี้นะคะ โอ้ย น่ากิน เนื้อฟูมาก ดูดิ ไหนกระดาษคิดถึง คิดถึง ไม่ได้รีวิวหลายวันเลยนะคะ เปิ้ลไปธุระไปงานคริสต์มาสมานะคะ ไปชลบุรี นี่เลย <coughs> ดูดิ ดูภูเขาดิโต๊ะเลื่อนเนี่ยนะคะ ภูใหญ่ ไม่มีเม็ดจ้ะ ไม่มีเม็ด ตาใหญ่มากนะเมื่อกี้ นี่เนี่ย ไม่มีเม็ดนะคะ ตัวนี้ข้อดีคือเปิ้ลกินแล้ว 2-3 รอบแล้วแหละ เก็บข้อมูลเก็บความรู้ไว้นะคะ ก็คือเมล็ดเล็ก เมล็ดน้อยนะคะ ลูกหนึ่งมีเมล็ดไม่กี่เมล็ด นี่นะ เดี๋ยวมาลองดูภูนี้นะ นี่นะคะ ไม่มีเม็ดจ้า <laughs> ไม่มีเม็ดเลยนะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ตาใหญ่ ตาใหญ่ก็หมายถึงเนื้อฟูนะคะ เนื้อฟูตาใหญ่ หวานมากเลยนะ หวานมาก อือหือ เดี๋ยวกินเพลินๆก็จะกินหมดอีกไม่เหลือถึงลูก <laughs> ดูดิ ดูเนื้อดิ ฟูฟ่อง ฟูฟ่องมาก สุกเสมอกันนะคะ ข้อดีนะ มีเม็ด อันนี้มีเม็ด เม็ดเล็ก เม็ดน้อย เม็ดเล็กแล้วก็เม็ดน้อย คือหวานมาก หอม หอม ถ้าเกิดคนได้กินน้อยหน่าต้ามู่จะเข้าใจ ว่ามันหอมกว่าน้อยหน่าบ้านเรานะคะ กว่าน้อยหน่าไทยนะ กินคำใหญ่ๆไปเลย มีเม็ด กี่เม็ดเนี่ย เดี๋ยว มีเนื้อติดด้วย <laughs> อายเนื้อติด อ่ะ เนี่ยค่ะ มีอยู่2เม็ด เม็ดเล็กนะ เม็ดเล็กกว่าน้อยหน่าบ้านเราเยอะเลยค่ะ คำเบอเริ่มเลยนะเมื่อกี้ มีอยู่แค่2เม็ดเอง เม็ดเล็ก เม็ดน้อย สุกเสมอกัน ตาใหญ่นะคะ ดก หวานหอม ไม่เป็นไตนะคะ ไม่เป็นไต แล้วก็เนื้อไม่ได้เละง่ายมากนะคะ คืออันเนี้ยมันสุกตั้งแต่เมื่อวานเย็น เปิ้ลแช่ตู้เย็นไว้นะ ไม่มีเวลารีวิวกลับมาก็คือเป็นเหนื่อยๆ แล้วก็นอนไปเลย ไม่มีเม็ดนะคะ ไม่มีเม็ด คือแบบบางภูไม่มีเม็ดเลย บางภูอ่ะ ที่ภูใหญ่ๆอะค่ะ อร่อยมาก หวานเวอร์ ดูดิ เนื้อฟู อร่อยน่าปลูกอีกแล้วจ้า กินมาตั้งหลายคำแล้ว แต่ครึ่งลูกแล้วอะ มีเม็ดอยู่แค่5เม็ดเองอะ คือถือว่าเม็ดน้อยมากนะคะ ถือว่าเม็ดน้อยมาก เทียบกับน้อยหน่าบ้านเราเม็ดจะเยอะกว่านะคะ นี่เห็นปะ เนื้อฟู ตาแบบตาใหญ่ตาปูดๆนะคะ เดี๋ยวรอให้ต้นเขาสมบูรณ์อีกทีนึงนะคะ เปิ้ลจะมารีวิวให้ดูว่าผลดกจริงไหมอะไรจริงไหม อันนี้มันเริ่มติดแค่ลูกแรกของต้นเองนะคะ ตาหวังต้นเล็กก็ติดนะคะ แต่ว่าเปิ้ลเอาให้ลูกค้าไปชิมแล้วนะคะ ยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้ถามเลยว่าเป็นยังไงอร่อยไหมอะไร แต่ตัวนี้ผ่านน่าปลูกมากๆ ต้ามู่ใหม่นะคะ จะเป็นคนละตัวกับที่เปิ้ลขายก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่านำเข้ามา จริงๆมันมีหลายพันธุ์ค่ะ ตัวต้ามู่อ่ะ แต่ว่า บางตัวก็ลูกค่อนข้างจะเล็กนะคะ บางตัวก็ ไม่ได้อร่อยเท่าที่ควรอ่ะ เนื้อมันก็จะเหมือนในหนาไทยไม่ได้อะไรแตกต่างมาก แต่ตัวนี้แตกต่างแน่ค่ะ ตัวนี้ผลใหญ่ได้เป็นกิโลเลยนะเป็นกิโลเลยนะ ถือว่าใหญ่มากแล้วก็ติดผลง่ายนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ สั่งต้นพันธุ์กับเปิ้ลได้นะคะ ก็มีขายน่าจะเป็น อีกสักเดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเริ่มพร้อมขายนะคะ มันไม่ได้มียอดเสียบเยอะมากนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็ทักมาได้ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมน้อยหน่าต้ามู่ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ